อันกล้องอะอยู่ไหนแม่อันกล้องอะ
อืม นี่ครูชาไทยกับยูโรกำลัง่
ถ่ายรูป โอ้นี
วันนี้
ให้ อาหาร
ย้ำนะคะ พี่มะยงคะปิดห้องไม่ให้ใครสวดมนต์ทั้งนั้นนะคะ
เย็น กับคนป่วยนะ อืม
วันนี้ไม่มีการสวดมนต์เดี๋ยวเราจะมารวมตัวกันที่นี่นะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายผมด้วยตรงนี้อ่ะจัดไปถ่ายให้เห็นนะผมนะผมจะอยู่ตรงนี้
ใครคิดว่าเดินแบบสวยพี่อุ๊บก็มีรางวัลให้
อ่ะฝากหน่อย อ่ะ
สวยๆนะเห็นหมดนะ
เอาเอาคนอยากเห็นคนหล่อเอาขอขอสักแป๊บนะคะ แม่แม่แม่ชอบคนหล่อนะคะเอาคนหล่อ
มันมันมันอยู่แล้วอยู่ประมาณนี้
โอเคแม่ได้แล้ว
อ่ะเอามาถ่ายผมหน่อย
ค่ะ
เอาแม่เอา
ถ่ายเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้จับตรงนี้นะจับนี้นะ
อาจารย์วุฒิรู้หรือยังคะเหตุผลที่ต้องบอกคือให้แก้ทำไมต้องดึง
จับไปข้างๆนี้นะจับไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เหตุผลจะวุ่นวาย
เดี๋ยวผมจะพูดเอง อ่ะเดี๋ยวผมขอถ่าย อ่ะเดี๋ยวผมก่อน
อ๋อ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านหมอปลาน้ำฟ้านะแจกอาหารนะครับคนป่วย
คือวันนี้เราจะให้ทุกคนมีความสุขวันนั้นพรุ่งนี้ถ้าใครว่าง
มีต้มจับฉ่ายกับน้ำพริกอ่องนะครับ
ตอนเช้าไปช่วยทำความสะอาดที่วัดหนองทาทอง
ต้มจับฉ่ายกับน้ำพริกอ่องนะครับสามคน
อันนี้อันนี้น้ำพริกอ่องนะคะ
อันน้ำพริกอ่องนะฮะน่ากินมากแล้วนู้น
คนที่เคยมารักษาที่นี่
มะเขือที่นี่นะครับมะเขือที่นี่
และเกิดการเสียชีวิตขึ้น
อันนี้ตั้งแต่ถ่าย
เราจะจัดการทำงาน
ต้มจับฉ่าย
เองอันนี้
ศพ
มะเขือปลูกเอง
โดยที่
มะเขือปลูกเองแตงกวาแตงกวาปลูกเองนะครับวันนี้
แตงแตงค่ะแตงไม่
เราจะลงศพมาสวดสอง
ได้สองหนุ่มหล่อน้อง
ลองรอนะ
คืน
ชาไทยคุณ
คะอายีขนาด
แล้วก็จะเผา
ชาไทย
คุณชาคะ
วันที่
มะเขือร่วงในหม้อครับกับน้องยูโรในหม้อใช่
อันนี้ใครคะแนะนำหน่อยค่ะ
ฮะ น้องยูโรนะครับน้องยูโร
อ่าน้องยูโรอันนี้คือใครคะไม่รู้เลยค่ะ
อ่าคนสวยฮะเป็นอ่า
อ่าคนสวย
ภรรยาคนที่สองของหมอปลา
ถ่ายใส่คลิป
โอ
ว้าย
ไว้ให้ด้วย
้
ไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นเป็น
นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่อุ๊บวิริยะด้วยนะคะ
พี่สาว ของหมอปลานะครับนะครับนะครับก็ทานกันให้อร่อยนะครับ
ครอบครัวในแบบใหม่ของเรานะคะ
ค่ะ
แตงกวาครับตรงไหนแม่อาจารย์ไปเหรอได้เหรอ ถ่ายตรงไหน รอไม่ไม่ได้เลย
ไออันนี้ด้วย
ได้ได้ได้ โอเค อ่าได้เนาะโอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดนะก็วันนี้
ค่ะ
ได้ได้ได้ก็วันนี้ยังอยู่ที่บ้านหมอปลาน้องน้องฟ้าวันที่สองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดคุณชาไทยครบรอบห้าสิบปี
อ่า
นะครบรอบเท่าไหร่ครบรอบกี่ปีคุณชาไทย
อืม
ห้าสิบปีเหรอ
ไม่ได้ยินครับ
ดัดจริตอ่ะครบรอบสิบห้าปีสิบห้าขวบนะครับวันนี้เราอยู่ที่
<laughs> อ่า
สิบห้าอะไรยี่สิบสองครับ
อ่าอ่าอ่าจ่ายยี่สิบสองปีใครจะมอบของขวัญได้เลยนะรีบโอนมาเลยนะ
อ่า <laughs> ค่ะ
นะครับนี่คุณยูโรอะไร
รีบโอนด่วนมาเลยค่ะ
ครับก็เป็นการที่ตอนนี้คุณน้ำฟ้าถ่ายตอนนี้ถ่ายครับตอนนี้คุณน้ำฟ้ากำลังซ้อมร้องเพลงนะครับนี่ก็ถ่ายคนนี้นี่ตอนนี้
ค่ะค่ะได้ค่ะ
คนอ่าป่วยเหรอเรียกคนป่วยป่ะคนป่วยกำลังทานข้าวกันนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมีปาร์ตี้กันนะครับอร่อยมาก
ค่ะใช่คนไข้ค่ะ
อาหารอร่อยมาก
ค่ะ
ต้มจับฉ่าย
ค่ะ
กับน้ำพริกอ่องนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้แค่แค่นี้อ่ะถ่ายสองคนอ่ะสองคนยิ้มอ่ะบ๊ายบายหน่อยสองหนุ่มบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
ค่ะ เอาทางนี้นะคะ เอาตรงนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ อ่ะค่ะเอาใหม่ค่ะมองไม่เห็น
อ่า
บ๊ายบาย
โอเค โอเค
อ่ะเอาไปหาคุณหมอเดี๋ยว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 หนูจะถ่ายให้ไปหาคุณหมอก่อน
อ่ะ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ่ายพี่อุ๊บให้ไง
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวเสียงมันเข้าไม่เสียงมันเข้าแล้วเสียงมันเข้า
ถ่ายพี่อุ๊บพูดคุณหมอก่อน เหรอ